คือพวกผมขับรถมาเที่ยวป่าแคมปิ้งนะครับ
ชอบเลย คืนนี้พักกันที่นี่ก่อนกันแล้วกัน ความจริงมันก็น่าอยู่นะ เสียอย่างเดียวกันดารไปหน่อย งูจงอางเนี่ย ยิ่งหน้าฝนเนี่ยจะออกมาเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย ไก่ของผมเนี่ยขโมยกินไปหลายตัวแล้ว
ฉันไม่เคยเห็นถ้ำที่แปลกแบบนี้เลย
พี่พอจะรู้ไหมว่ามีไข่ของตัวอะไร ไอ้แหลมตายแล้ว สภาพศพอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ใช่คนทำ คิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายที่น่าสยดสยอง ตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายเลยนะเอาว่ามีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งจ้องเล่นงานเราอยู่